สวัสดีค่ะวันนี้ก็ช่อง Dreamjaii Channel นะคะ วันนี้ดิมกลับมาอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ดิมห่างหายไปหลากหลายเดือนเหลือเกินนะคะ วันนี้เนี่ยค่ะดิมจะมาใบ้หวยกันค่ะทุกคน แต่คลิปนี้นะคะ เราจะลองมาเป็นสำนักหวยกันนะคะ แต่อันนี้แจ้งก่อนนะ หลังจากที่คลิปนี้ออกไปหรือว่าเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ดิมแจ้งก่อนว่าดิมไม่ได้มามาเป็นสำ
นักหวยเพื่อที่จะให้ทุกคนไปเล่นหวยใต้ดินหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเราจะมาลองใบ้หวยกันนะคะ ว่าเราจะลองใบ้หวยกันห้าเลขห้าเลขไหมต้องเรียกว่าห้าคู่เพราะว่ารางวัลเลขท้ายมันมีสองตัวใช่ไหมคะเราจะลองใบ้อ่ะสิบคู่เลยวันนี้ เราจะมาใบ้กันสิบคู่เลยนะคะ ว่าดูซิว่าเลขที่เราแบบว่าเราลองคิดเล่นๆนะมันจะออกหรือเปล่านะคะ ทุกคนคืออันนี้ให้ไปซื้อลอตเตอรี่กันนะไม่ได้ไปเล่นหวยนะคะเดี๋ยวรัฐบาลมาจับดิฉันอีกนะคะ สวยเลยนะคะทีนี้อ่ะโอเคเราได้แล้วกระดาษหนึ่งใบนะคะ กับปากกา คืออันเนี้ยเราอยากลองเฉยๆว่าการที่เราเดาๆเล่นๆเนี่ยมันจะถูกหรือเปล่านะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรุ่งนี้เป็นวันที่ สิบหก เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เลขแรกก่อน เดี๋ยวขอคิดก่อนนะคะ ว่าเราจะเขียนเลขอะไรลงไปบ้างนะคะ แป๊บนึงนะ คือเลขพวกนี้เราต้องเอามาจากไหนอะเราต้องเอามาจาก คืออันนี้เป็นเลขที่เราคิดเอง แล้วก็รอบตัวเราแล้วกัน แต่เราจะไม่เอาเลขที่แบบว่า เลขที่มาจากแบบดูในเน็ตอะไรอย่างเงี้ย โอเค เพราะว่าดิมดูบ่อย เลขแรกก่อน เอาเลขที่เราชอบก่อนนะ สี่เก้า สี่เก้านะคะทุกคน หรือว่า เก้าสี่นั่นเองนะคะ นี่เลขแรกนะคะ เห็นไหมโฟกัสปะ กล้องมันอ่าน สี่เก้า เก้าสี่ นี่นะคะ เลขที่สองอ่ะ เลขแรกแล้วนะ เลขที่หนึ่ง อันนี้คือพรุ่งนี้หวยจะออกแล้วก็คือแบบว่าไม่เคยถูกกับเขาสักที เลยมาลองใบ้ดูซิว่าวันนี้เราใบ้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกันว่าจะออกหรือเปล่า แต่แต่ปกติอะดีมกับแฟนดีมเป็นคนที่โดยเฉพาะแฟนดีมนะคะ เป็นคนที่เล่นลอตเตอรี่เยอะมากทุกคน งวดหนึ่งซื้อกันทีแบบสามสิบใบสี่สิบใบแล้วก็ไม่เคยถูกเลย แต่มันมีอยู่งวดหนึ่งทุกคน นางซื้อแค่ใบเดียวแล้วนางก็ถูกเว้ย เออ มันก็มันก็จริงนะ ต่อให้เราซื้อแบบร้อยใบอะไรเงี้ย ถ้าดวงมันไม่ถูกมันก็คือไม่ถูก เดี๋ยวขอคิดเลขก่อนนะ อันนี้คือเล่าประสบการณ์ไปด้วยนะคะ หลังจากที่งวดที่แล้วโดนกินมานะ
งวดนี้อะไรดังวะ เลขที่คนชอบซื้อกันทุกงวดเลยนะ โดยเฉพาะป้าดิมนะ แปดเก้าเก้าแปด เก้าห้าห้าเก้า อะไรเงี้ย ป้าดิมจะซื้อทุกงวดเลยนะคะ ถ้างั้นดิมเอาเป็น งวดที่แล้วมันออกอะไรนะ แปดสาม เลขท้ายสองตัว
อะไรดีอะคิดไม่ออก อ่ะ หนึ่งหกหกหนึ่ง แล้วก็หนึ่งสี่นะคะ อันนี้คือคิดไม่ออกจริงๆนะคะ ก็เลยแบบว่าอยากแบบว่าลองแบบว่าเขียนเล่นๆเอาเลขที่เราชอบดูซิว่าจะออกหรือเปล่า เพราะว่าเราก็เดาแบบนี้มาประมาณหลายงวดแล้ว แล้วก็หมดไปกับลอตเตอรี่ค่อนข้างเยอะมาก ไม่เคยถูกดีเป็นคนที่ไม่เคยถูกลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เลยเชื่อไหม แต่เมื่อก่อนอ่ะดีไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เลย แล้วแฟนดีอันนี้คือขอเล่าประสบการณ์แป๊บนึงนะคะ แล้วแฟนดีมาเป็นคนที่บอกว่าแฟนดีเป็นคนเล่นหนักอยู่แล้ว นะคะ นางก็เลยบอกว่าเนี่ย ซื้อสักใบหนึ่งงวดหนึ่งใบหนึ่งก็ยังดี เพราะว่าบางทีเราอาจจะถูกก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ซื้อเลยเราก็มีโอกาสที่จะไม่ถูกเลย โอเค ดิ้งก็เลยซื้อมาหนึ่งใบ อันนี้ขอเล่าก่อนเพราะว่าตอนนี้คิดเลขไม่ออก ตอนนี้ได้ได้สามเลขแล้วนะคะ ก็คือดิมก็เลยไปซื้อมาดิมจำไม่ได้ว่างวดครั้งแรกที่ดิมซื้อลอตเตอรี่อ่ะซื้อแต่ดิมจำได้ว่าซื้อที่ทำงาน แล้วไปซื้อลอตเตอรี่แผงข้างๆแต่จำไม่ได้ว่าปีไหนเดือนไหน คือดิมไปซื้อใบเนี้ยมาใบเดียว เลขแบบแปลกมากทุกคนเลขคือแบบสี่จำได้ว่ามันเป็นสี่ตองสี่ข้างหลังตองศูนย์หรืออะไรนี่แหละมันมีสี่กับศูนย์อ่ะอย่างละสามตัวนะคะ ซื้อมารอบนั้นงวดนั้นก็ไปนั่งไล่ตรวจคือปกติอะเวลาเราตรวจลอตเตอรี่เอ่อสมัยเนี้ยเราต้องตรวจในเอ่อโทรศัพท์ใช่ไหมแต่คือดิมอะด้วยความที่ดิมลุ้นอะดิมอยากแบบได้ feel ก็คือเราเข้าเราไม่ได้ไปซื้อใบลอตเตอรี่นะแต่คือใบตรวจนะแต่คือเราอะเข้าแอปแล้วเราก็นั่งไล่หาทั้งๆที่มันมีช่องค้นหาให้ใส่แต่ไม่ใส่ค่ะทุกคนเราก็ไปนั่งไล่นั่งไล่แล้วมันเราก็ไปดูเลขเลขข้างท้ายก่อนว่ามันตรงกับรางวัลเท่าไหร่ เราก็ไปดูรางวัลที่สี่
รางวัลที่สี่ปุ๊บ เลขมันตรงกันหมดเลยค่ะทุกคนแต่มันผิดตัวท้ายตัวเดียวหลังจากนั้นมันเคยก็คือแบบ เป็นสิ่งที่แบบว่าโอเคมาสะกิดในใจแล้วว่าต่อไปนี้กูต้องซื้อทุกงวดเพราะว่าตอนนั้นดิมจำได้ว่าดิมเกือบถูกลอตเตอเอ่อลอตเตอรี่รางวัลที่สี่และหลังจากนั้นก็เป็นเหตุที่ทำให้ดิมซื้อแบบบ้าคลั่งอย่างบ้าคลั่งอาจจะไม่ได้ซื้อเยอะคือซื้อเยอะมากที่สุดสำหรับดิมก็คือประมาณงวดประมาณวันที่สิบ หก
เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ก็คืองวดนั้นซื้อไปหนักจริงๆประมาณเกือบสามสิบใบแล้วก็คือแบบโอเคฉันเลิกเล่นแล้วเพราะว่าฉันไม่เคยมีดวงทางนี้เลยแล้วงวดนี้ก็คือซื้อน้อยมากๆ <laughs> นี่คือประสบการณ์การซื้อลอตเตอรี่ของเรานะคะ โอเคต่อเอาเลขอะไรดีคิดไม่ออกอ่ะตอนนี้เรามีสี่เก้า เก้าสี่นะคะหนึ่งเจ็ดเอ้ยหนึ่งหก หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็เอาเป็นเลขที่ดิมชอบแล้วกันนะหกห้าแล้วกันหกห้า ห้าหกใช่ไหมที่มันต้องกลับกันหกห้าห้าหกก็คือ แล้วก็เอาเลขอะไรดี เลขอะไรดีอ่ะทุกคนคิดไม่ออกอ่ะเอามั่วๆไปเลยได้ปะงวดที่แล้วมันออกแปดสามกับ แปดสามสามแปดแปดสามมันออกไปแล้วใช่ไหมเอาเป็นสี่ห้านะคะทุกคนสี่ห้าห้าสี่ อ่ะแล้วก็ ตอนนี้เราได้ห้าเลขแล้วนะคะห้าคู่ต้องบอกว่าห้าคู่ใช่ปะ จริงๆอ่ะดิมเป็นคนที่เล่นพวกนี้ไม่ค่อยเป็นซื้อลอตเตอรี่อะไรเงี้ยไม่เป็นก็นั่นแหละจุดกำเนิดก็มาจากตรงนั้นเลยนะคะโอเคตอนนี้เราได้ห้าคู่แล้วนะคะทุกคนก็จะมีเป็นอ่าอันนี้สี่เก้าเก้าสี่หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งสี่มองเห็นปะหนึ่งสี่สี่หนึ่งหกห้าห้าหกสี่ห้าห้าสี่เอาเป็นคิดไม่ออกเจ็ดเก้าแล้วกันเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะเดี๋ยวขอดูเลขตรงนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้าง ทิชชู่ อืมแป๊บนึงนะคะคือบางทีอะการซื้อ การการที่เราคิดเลขอะกว่าเราจะคิดได้เลขที่ชอบอะจริงๆแล้วอะมันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นแต่พอเราไปดูอยู่หน้าแผงลอตเตอรี่อะทุกคนเลขในใจคือเยอะมากแล้วมันทำให้เราแบบบ้าคลั่งในการซื้อลอตเตอรี่มากๆเลยนะคะทุกคน ห้าสามแล้วกันนะเอามาจากตัวกล่องแปดทอยนะคะห้าสามสามห้า อ่ะ ห้าสามสามห้า เอาเป็นสามสี่มันออกยังวะ เอาอะไรดีอ่ะศูนย์แปดแล้วกัน ศูนย์แปดแปดศูนย์เดี๋ยว
เราจะมาดูกันว่าเลขท้ายสองตัวจะได้หรือเปล่านะคะสิบคู่นี้ เดี๋ยวหาแป๊บนึงหาหาเหรียญก่อนหาเงินก่อนคือคิดไม่ออกแล้วอะว่าอยากอยากได้เลขอะไร อ่ะ เลขท้ายแบงค์ห้าหกหกห้าไปแล้วอะ หนึ่งห้าไหมเก้าแปดแปดเก้าอีกแล้วเหรอ อืมเก้าแปดแปดเก้าเลยทุกคนเลขนี้ก็คือแบบขายดีทุกแผงทุกงวดเลยนะคะเก้าแปดแปดเก้า แล้วก็เอาเป็น แปดสองแล้วกัน
สองแปดนะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ ครบแล้วทั้งสิบคู่นะคะทุกคน อันนี้เลย มีเลขทั้งหมดนะคะ สี่เก้า อันนี้ไม่ได้มาใบ้หวยนะคะ มาแบบ มา มาแบบ ต้องบอกว่าว่ามาทำอะไรดี คือเราอยากลองเฉยๆนะคะว่า คืองวดนี้เอาจริงๆมันเก็บกดด้วยพอเวลาเราไม่ได้แบบว่าซื้อ
ลอตเตอรี่มันเก็บกดนะคะทุกคนเราก็เลยไม่รู้จะมาทำอะไรก็เลยมาลงกับกับ YouTube นี่แหละโอเคนี่ค่ะสี่เก้าเก้าสี่หนึ่งหกหกหนึ่งนะคะหนึ่งสี่สี่หนึ่งหกห้าห้าหกสี่ห้าห้าสี่นะคะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดสามห้าห้าสามศูนย์แปดแปดศูนย์เก้าแปดแปดเก้าแล้วก็แปดเอ้ยสองแปดแปดสองนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณจะหกโมงแล้วเดี๋ยวดิมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
คน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เรามาดูกันว่าตอนหวยออกตอนที่หวยรัฐบาลออกนะคะ เราจะโดนแหลกหรือเปล่านะคะ ทุกคนแต่ว่าเลขในนี้มันก็มีเลขที่ทีมชอบนะคะดิมก็ได้ซื้อไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคน
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก สามแปด สามแปดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้วนะคะ ดิมจะดูถ่ายถ่ายทอดสดแต่ว่าออกไปข้างนอกมาเลยดูไม่ทันนะคะ เลขท้ายสองตรงแล้วก็คือสามแปดทุกคน เมื่อวานน่ะดิมเขียนไปสองแปดค่ะทุกคนค่ะแต่ เมื่อวานสองแปดอะถ้าเกิดว่ากลับไปย้อนดูคลิปแบบเหมือนเราจะเอาเลขนั้นมาจากไหนวะ มาจากเหรียญหรืออะไรแต่ช่างมันเถอะก็คือไม่ถูกแล้วแหละแต่งวดที่งวดวันที่หนึ่งตุลาออกแปดสามก็คืองงมากงวดนี้ออกสามแปดก็ได้หรอคือเออจะเป็นลมแล้วลอตเตอรี่เมื่อเช้าที่ดิมซื้อนะคะที่ดิมหาเลขอยู่ก็คือ เลขสามแปดเยอะมากคืองวดที่แล้วอ่ะมันออกแปดสามไปแล้วงวดนี้สามแปดแปดสามก็คือแบบ เยอะเต็มแผงเลยนะก็เรียบร้อยค่ะทุกคนก็คือไม่ไม่ใกล้เคียงไม่อะไรเลยก็คือใกล้เคียงแหละแต่ก็ไม่ถูกอะค่ะก็ไม่ได้ถูกกันง่ายๆเลยนะโอเค วันนี้เราก็จบกันไปเพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าเราได้ทำการใบ้ไปเรียบร้อยก็คือไม่ถูกก็คือกะว่าถ้าถูกแล้วก็คืออาจจะดังไปเลยเป็นอาจจะตั้งสำนักไปเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้จบคลิปแล้วนะคะ ขอตัวก่อนนะคะขอตัวไปก่อนนะโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปหน้าดิมจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรฝากติดตามดิมด้วยนะแล้วก็ต้องขออภัยด้วยถ้าคลิปนี้ออกไปอันนี้ดิมแจ้งไว้ก่อนว่าดิมไม่ได้ไปล้อเลียนหรือว่าไปต้องการที่จะเป็นสำนักอะไรนะก็คือเราแค่อยากลองที่จะใบ้ดูว่าโอเค เซนส์ของเราหรือว่าโชคของเรามันจะถูกหรือเปล่าก็คือไม่ได้ถูกนะคะทุกคนมันก็ มันก็ไม่ได้ถูกกันง่ายๆนะคะมันก็อยู่ที่ดวงเหมือนกันนะโอเคถ้าไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย